时间是用来提醒自己该
เปิดตัวไปแล้วในงาน Hon Hai Day 2022 สำหรับ Model V รถกระบะไฟฟ้าต้นแบบขนาดกลางจาก Foxconn
走进自己的世界，享受安静片刻，
บริษัทยักษ์ใหญ่ทางด้านเทคโนโลยีจากไต้หวัน
全新旅程。
ที่เป็นพันธมิตรกับปตท.ของไทย ในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า
才是最真实的感受。
ทำให้เราได้มีลุ้นกับรถกระบะไฟฟ้ารุ่นนี้ไปด้วย เพราะไทยจะเป็นประเทศหนึ่งที่ Foxconn
自己的方向，
สนใจในการทำตลาด นอกจากไต้หวันและสหรัฐอเมริกา
每天带来全新的
Model V
失去
ถือว่าเป็นความภูมิใจของทาง
前进的
Foxconn เพราะมีการพัฒนาขึ้นเองทั้งหมด โดยทีมงานของบริษัทในไต้หวัน
在公路上
และเป็นรถยนต์ไฟฟ้า
穿梭，
ที่มีศักยภาพในการเจาะตลาดเป็นวงกว้าง ซึ่งแม้ว่า Foxconn จะยังไม่เปิดเผยรายละเอียดทางด้านเทคนิคมากนักในการเปิดตัวครั้งนี้
再美好的一切
แต่บริษัทให้ข้อมูลว่า
都要无限旅程，
Model V รองรับน้ำหนักบรรทุกได้สูงสุด
没有终。
ที่ 1 ตัน และลากจูงสัมภาระที่มีน้ำหนักสูงสุดได้ถึง 3 ตัน ในส่วนของดีไซน์เมื่อมองผ่านๆจะดูคล้ายกับรถยนต์รุ่นใหม่ของเปอร์โยและอ u ดี้ดังเห็นได้จากดีไซน์โคมไฟหน้าที่มีลวดลายรูปตัว H 2 ตัว ซึ่งนำมาจากชื่อของบริษัทในภาษาจีน ซึ่งก็คือ Hon Hai ที่มีเส้นไฟ LED คล้ายรูปเขี้ยว ลากลงมาทางด้านข้าง กระจังหน้าเป็นแบบปิดทึบที่มีส่วนบนเป็นสีดำ ในขณะที่ส่วนล่างเป็นสีเดียวกับตัวถัง ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นรถยนต์นั่ง ด้านข้างตัวถังดูบึกบึนในแบบฉบับของรถกระบะปิกอัพ สร้างความแตกต่างด้วยการใช้มือจับประตูแบบซ่อนตัว และใช้กล้องส่องภาพแทนกระจกมองข้าง ซึ่งต้องไปลุ้นกันต่อว่าจะมีมาให้เหมือนรถต้นแบบหรือไม่ เมื่อมีการผลิตออกมาจำหน่ายจริง
Truck.
让居住在城市的旅人
Model V มาพร้อมตัวถังแบบ double cab รองรับผู้โดยสารได้ 5 ที่นั่ง เหมือนกับรถกระบะขนาด 1 ตันทั่วไป อย่างไรก็ตาม Foxconn ยังไม่เปิดเผยขนาดที่แท้จริงของรถรุ่นนี้ แต่คาดว่าจะอยู่ใน segment ของรถกระบะขนาดกลาง เหมือนกับ Toyota Hilux Isuzu D-Max Ford Ranger หรืออย่างน้อยก็ไม่น่าจะมีขนาดเล็กไปกว่านี้ หากต้องการเจาะตลาดใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกา นอกจากนั้น Foxconn ยังไม่เปิดเผยถึงแผนการผลิตว่าจะเกิดขึ้นในช่วงใด
对 充电状 态一 目了然，
Friendly because car owners do not have to start the vehicle while charging.
既 实用又时尚。
อย่างไรก็ตาม Foxconn มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาว คือการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าให้ได้ถึงครึ่งหนึ่งของทั้งโลก ซึ่งธุรกิจทั้งหมดของบริษัทจะเกี่ยวข้องกับการให้บริการผลิตสินค้าทางด้านเทคโนโลยีให้กับบริษัทต่างๆทั่วโลก ซึ่งในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า Foxconn ได้ทำการผลิตสินค้าให้กับทั้ง Fisker และ Lordstown Motors ไปแล้ว และยังมีแผนในการผลิตรถแทรกเตอร์ไฟฟ้าอีกด้วย สำหรับ Fisker ทาง Foxconn จะเริ่มผลิตรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กรุ่นแพรในปี 2024 ส่วน Lordstown ทาง Foxconn เพิ่งได้เริ่มทำการผลิตรถกระบะไฟฟ้าขนาดใหญ่รุ่น Endurance ที่จะมีการส่งมอบล็อตแรกภายในสิ้นปี 2022 นี้ โดยจะทำการส่งมอบก่อน 50 คันภายในปีนี้ และอีก 500 คันในปีหน้า 2023
Inch suitcases that people normally travel abroad with.
ไทยในฐานะที่เป็นตลาดรถกระบะขนาดกลางที่ใหญ่ที่สุดในโลก หากมีทางเลือกที่เป็นรถกระบะไฟฟ้าที่จะมีการผลิตโดยปตท.ร่วมกับ Foxconn เชื่อว่างานนี้สภาพการแข่งขันอาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปจากเดิมที่ถูกผูกขาดมาตลอดโดยผู้เล่นจากญี่ปุ่นอย่างอิซูซุและโตโยต้า แต่แน่นอนว่าการแข่งขันที่มากขึ้น ย่อมทำให้เกิดผลดีต่อผู้บริโภคในภาพรวม นั่นทำให้ Model V น่าจะเป็นรถกระบะรุ่นใหม่ที่จะได้รับการจับตามองจากคนไทยหลังจากนี้
3 吨的拖曳 能力，
Can be weighed to up to 1 ton,
更将 Model V 的 高性能 和越野 性体现得淋漓尽致。
and a towing capacity of up to 3 tons bring the off-road performance of Model V to the fullest.
不管你是要带着游艇到日 月 潭享受美景，
Whether you want to take a yacht to enjoy the beautiful scenery of Sun Moon Lake
还是要带着露 营 式车 厢去夜 数 星星，
or to pull a towed camper car to the woods, it is not a problem.
都不 是 问题。尤其如果你想 最舒适、安全的旅程体验，
Offers the most comfortable and safest journey experience.
为大家介绍由鸿海商 用 电动车中 心自行设计 开发的
This is my introduction of Model V produced by Hon Hai
台湾第一 台电动皮卡
Technology Group, the very first electric
Model V，谢谢大家。
pickup truck Model V in Taiwan. Thank you very much.
พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ